เมื่อเกิดมาใช่จะมาแต่ตัวเปล่า กรรมของเจ้าตามมาด้วยช่วยส่งผล ทั้งทุกข์สุขชั่วดีมีปะปน ทุกตัวตนมีกรรมชักนำไป จะไขว่คว้าหาสิ่งใดที่ไม่มี ให้ชีวีเป็นทุกข์ทำไมเล่า เมื่อไม่มีก็ไม่ได้ก็ไม่เอา ตัวก็เบาใจก็สุขไม่ทุกข์เลย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 11 ข้อคิดเตือนใจ เมื่อคุณต้องเผชิญกับมรสุมของชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ในบางครั้งนั้น ทุกๆอย่างในชีวิตก็อาจไม่ได้เป็นดังใจหวัง และแม้ว่าเรานี้จะพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ตาม แต่ก็ดูเหมือนว่าโชคชะตาก็กลับเล่นตลกเสียอย่างนั้น ก็จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราอาจจะต้องท้อแท้และคิดว่าตนเองคงจะไม่มีทางเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แต่ทว่าเราก็สามารถจะพลิกผันสิ่งร้ายๆในชีวิตของเราได้ ด้วยการที่เราได้เปลี่ยนวิธีตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ฉะนั้นแล้วในครั้งต่อไป ถ้าเรารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เข้ามาในชีวิต จนเกิดความท้อแท้ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ให้เราได้นึกถึงคำพูดเหล่านี้เอาไว้ แล้วตัวของเราก็จะมีกำลังใจมากขึ้นครับ 1. ในบางครั้งเราก็ต้องแค่ไปนั่งพูดคุยกับเด็กวัย4 ขวบ หรือจะเป็นคุณตาวัย 84 ปี เพื่อให้ได้เข้าใจชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะในบางทีนั้นเราก็มักจะลืมนึกถึงบทเรียนสำคัญสำคัญในชีวิต ที่สามารถช่วยเราให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์ยากลำบากไปได้ แค่เราต้องเปิดรับมุมมองใหม่ๆ ก็จะทำให้ตัวของเรานี้สามารถที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์รอบตัวที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้วครับ เพราะอย่างนั้นในครั้งต่อไปที่เราได้พบกับปัญหาสารพัด ก็อาจจะฟังดูแปลกๆไปบ้าง ก็ให้เราลองที่จะไปปรึกษากับเด็กๆ หรือไม่ก็ผู้สูงอายุดู ไม่แน่ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็อาจจะช่วยให้เราได้พบกับทางออกของปัญหา และก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตใหม่ ให้ได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ 2. ลองจับที่ชีพจรของเราดู แล้วจงขอบคุณที่เรายังมีชีวิตอยู่ ในวันที่เมื่อทุกอย่างได้ผิดพลาดไปหมด เราก็มักจะลืมนึกถึงคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ ก็ขอให้เราได้จำไว้ว่า แม้ในเวลาที่ชีวิตเป็นเหมือนฝันร้าย เราก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมได้ ก็เพราะว่าเราก็ยังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ครับ 3. ขอให้จำไว้เสมอว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ใช่จุดหมายสุดท้ายของชีวิตเรา ให้คิดไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็ยังมาไม่ถึง และเมื่อเราคิดได้อย่างนี้ เราก็จะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปยืนอยู่ที่เดิมตลอดไป ก็เพราะว่าเราไม่ใช่ต้นไม้ เมื่อทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามใจหวัง ทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการก้าวต่อไป เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้ตนเอง และเตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตครับ 4. ในยามสุขก็จงกล่าวขอบคุณและเฉลิมฉลอง แต่พอถึงยามทุกข์ก็จงกล่าวขอบคุณและก็ก้าวต่อไปข้างหน้า และที่กล่าวเช่นนั้น ก็เพราะว่าโลกของเรานี้ก็มีเรื่องธรรมดาอย่างหนึ่ง คือก็ต้องล้วนมีสิ่งที่ตรงข้ามกันทั้งสิ้น หากว่าไม่มีความมืดก็ย่อมไม่มีแสงสว่าง และก็เป็นเรื่องที่แน่นอนว่าชีวิตของคนเรานี้ ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องที่ไม่ดี แต่เมื่อมันได้เกิดขึ้นแล้ว ก็ให้เราได้กล่าวขอบคุณ แล้วก็พลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสในการก้าวต่อไปข้างหน้าดีกว่าครับ 5. สิ่งที่ร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ก็อาจจะเป็นตัวนำทางเราให้ไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดก็ได้ ก็ขอให้เรานั้นจงได้มองให้เห็นถึงความงามในช่วงเวลาอันเลวร้าย และก็ได้รับรู้ว่ามีสิ่งที่ดีรอเราอยู่ ก็ให้เราได้ใช้ประสบการณ์ที่ไม่ดีที่มันได้เกิดขึ้นแล้วนี้ เป็นตัวช่วยให้เรานั้น เติบโตเรียนรู้และเปิดรับมุมมองใหม่ๆครับ 6. จงพยายามมองหาสิ่งที่ดีๆในทุกๆวัน แม้ว่ามันจะยากเพียงใด ก็เข้าใจดีว่าไม่มีทางที่ทุกวันจะสวยงามตามที่เราได้วางแผนไว้หรอก และหากว่าในวันใดที่เราได้เจอกับเรื่องที่ท้าทาย ก็ขอให้เราได้ใช้มันเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นครับ 7. ชีวิตที่สวยงามนั้นไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องเป็นชีวิตที่เพอร์เฟกต์เท่านั้น ในบางครั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่า ชีวิตของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรอะไร ก็ดูจะผิดพลาดไปหมด แต่ก็อยากที่จะขอให้เราได้ตระหนักถึงสิ่งที่มีค่ามากสำหรับเรา ที่เรายังคงมีอยู่ในตอนนี้ คือถ้าเรายังมีลมหายใจ มีครอบครัวอันน่ารัก และเหล่าเพื่อนฝูง มิตรสหายที่รักเรา มีอาหารที่อร่อยๆให้เรารับประทาน และมีหลังคาที่คอยกำบังฝนให้ เพียงเท่านี้ก็ถือได้ว่าเรามีพอและครบถ้วนแล้วล่ะครับ 8. หนึ่งในการตัดสินใจของเรานั้น สามารถที่จะพลิกผันทั้งชีวิตของเราได้ ถ้าในตอนนี้เรามีความรู้สึกที่ว่า เราไม่ชอบชีวิตที่เป็นอยู่นี้เลย ก็ขอให้ได้จำเอาไว้ว่า เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงมันได้เสมอ ก็เพราะว่าจริงๆแล้วนั้น ตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่มีอิทธิพลและความสามารถในการควบคุม กำหนดทั้งชีวิตของเราเองว่าจะให้เป็นไปในทิศทางใด ฉะนั้นแล้วก็จงอย่าให้ความจริงบางอย่างมาทำให้เราหมดกำลังใจได้ เพราะว่าเรานั้นสามารถที่จะเอาชนะมันได้ ด้วยวิธีการคิด มุมมอง และทัศนคติในเชิงบวกของตัวเราเองนี่แหละครับ 9. ไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณต้องจมปลักกับปัญหา เรื่องราวเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น ที่แสนเศร้าทุกข์ระทมเพียงใดก็ตาม ขอให้ได้ลุกจากที่นอนและแต่งตัวเสีย มุ่งสู่จุดหมายอย่าเพิ่งยอมแพ้ ก็ขอให้เรานั้นอย่าได้ปล่อยให้เรื่องร้ายๆในชีวิตทำร้ายเรานานจนเกินไป ก็ขอให้เรานั้นพยายามที่จะรักษาวิธีคิดที่ดีๆ และก็เปลี่ยนวันที่ร้ายๆให้กลายเป็นความเข้มแข็ง มันก็จะทำให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้า และก็พร้อมเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ครับ 10. ยิ่งเรามีอายุมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งตระหนักมากขึ้นว่า เราทุกคนก็ต่างไม่รู้ว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่เลย จนกว่าเราจะได้รู้สัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต เราก็แค่แกล้งทำเป็นรู้เท่านั้นเอง และเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเครียดกับชีวิต ก็ให้ได้จำไว้ว่าเราทุกคนนี้ก็ต่างต้องดิ้นรนเหมือนกันทั้งนั้น ในหมู่ปุถุชนคนธรรมดา เช่นเราท่านทั้งหลายนี้ หากว่ายังคงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอันแสนยาวนานนี้ ยังไม่ได้ทำให้ถึงที่สุดแห่งกองทุกข์นั้น ก็ไม่มีว่าจะไม่ผิดพลาด หรือจะรู้มาก รู้ดีไปเสียกว่าใครทั้งหมด ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรอกครับ ฉะนั้นแล้วถ้าหลายๆอย่างนั้นเกิดผิดพลาด ก็ขอให้ได้จำไว้ว่าไม่ได้มีเราเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราทุกคนนี้ก็ต่างอยู่บนเรือลำเดียวกันทั้งสิ้นครับ 11. การที่เราได้คิดมากนั้น ก็จะทำให้เรา อารมณ์เสียซะเปล่า ก็ขอให้จงหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวร้ายๆทิ้งไปทั้งหมด มนุษย์เราโดยมากนี้ ในบางครั้งเราก็ชอบสร้างปัญหาที่มันไม่มีอยู่จริงขึ้นมาให้มันหนักสมอง ก็ขอให้เราจงมีสติ ตระหนักรู้ให้เท่าทันความคิดของตนเอง และก็อย่าปล่อยให้มันควบคุมตัวเราได้ ขอให้มันถามตนเองอยู่บ่อยๆว่า ทุกอย่างนั้นมันผิดพลาดจริงๆ หรือว่าเราแค่คิดมากไปเอง ก็ได้จบลงไปทั้ง 11 ข้อ เมื่อท่านผู้ฟังได้เจอกับอุปสรรคปัญหา ก็หวังว่าทั้ง 11 ข้อคิดเตือนใจนี้ จะสามารถทำให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ผ่านพ้นทุกมรสุมของชีวิตไปได้ครับ และในโอกาสนี้นั้น ผมก็มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังให้ได้รับฟังกัน ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าท่านผู้ฟังได้รับฟังจบแล้ว ก็คงจะได้อะไรหลายๆอย่างจากเรื่องนี้ ในนิทานที่มีชื่อเรื่องว่า ก้อนเมฆกับต้นไม้แก่ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีต้นไม้แก่อยู่ต้นหนึ่งได้ขอฝนจากก้อนเมฆน้อย แต่ทว่าก้อนเมฆน้อยก็ตอบเพียงแค่ว่าน้ำฝนนี้มีอยู่น้อย ก็กลัวว่ามันคงจะไม่พอที่จะให้ต้นไม้แก่ได้ชื่นใจ ในวันต่อมานั้น ก้อนเมฆน้อยก็ยังคงให้คำตอบเช่นเดิม น้ำฝนนั้นมีน้อยเกินไป ฉันก็จึงไม่พร้อมที่จะให้ จากนั้นเมฆก้อนน้อยก็จึงได้ออกเดินทาง และพยายามที่จะสะสมฝน ก็เพื่อที่จะให้มันมากพอ เพื่อที่จะทำให้ต้นไม้แก่ได้ชื่นใจ และเมื่อคิดว่ามีปริมาณน้ำฝนที่มากพอแล้ว เมฆน้อยก็จึงได้กลับมา แต่ทว่าสิ่งที่พบข้างหน้าก็มีเพียงแค่ซากต้นไม้แก่ที่ได้ตายไปแล้ว เมฆน้อยก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ถามว่าทำไม ความพยายามของฉันนั้นมันไม่มีค่าเลยหรือ ก็มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่ง เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ เขาได้ยินสิ่งที่เมฆน้อยพูด ก็จึงได้แหงนหน้าขึ้นบนท้องฟ้า แล้วก็บอกกับเมฆน้อยไปว่า เจ้าเมฆน้อย กับการที่เราจะได้ให้อะไรแก่ใครสักคนที่เรารักนั้น มันไม่ต้องรอให้มากพอ หรือจะต้องรอความพร้อมอะไรหรอก เราให้เท่าที่เรามี ก็ทำให้คนรับชื่นหัวใจได้แล้ว ความพยายามนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ แต่ทว่ามันก็มีเรื่องของเวลาที่มาเป็นเงื่อนไขด้วย ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปรอให้รวยเสียก่อน ถึงจะทำอะไรสักอย่างให้คนที่เรารัก อย่าได้มัวไปคิดแต่ว่าจะต้องรอให้พร้อม ถึงจะทำอะไรให้คนที่เรารัก กว่าจะถึงตอนนั้นในบางครั้งคนที่เรารักก็อาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะรอเราแล้ว แล้วก่อนที่ต้นไม้แก่จะได้จากไปนั้น เขาก็ได้ฝากให้ฉันมาบอกกับเธอไว้ว่า ถ้าเกิดว่าเห็นเธอผ่านมา ก็ให้บอกกับเธอว่าเขารักเธอ เมฆน้อยก็ได้แต่หลั่งน้ำตาออกมาเป็นเม็ดฝนอย่างไม่ขาดสาย หยดลงมาให้กับต้นไม้ที่ไม่มีวันแตกใบให้ได้เห็นอีกต่อไปในตลอดกาล ท่านผู้ฟังครับ พ่อแม่ญาติพี่น้องตลอดถึงคนที่เรารัก ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเขาจะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป หากว่าเราต้องการที่จะพูดที่จะทำในสิ่งที่ดีๆกับพวกเขา ก็ขอให้ได้ทำในตอนที่ยังมีโอกาส เพราะในวันพรุ่งนี้นั้นก็ไม่แน่ว่ามันก็อาจจะสายเกินไปเสียแล้ว ในตอนนี้ก็ขอให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ หากว่าเราลองสังเกตในสิ่งที่อยู่รอบตัว ในทุกวันนี้เรามีตึกที่สูงขึ้นแต่ทว่าความอดกลั้นก็กลับน้อยลง เรามีบ้านที่ใหญ่ขึ้นแต่ครอบครัวก็กลับเล็กลง เรามียาใหม่ๆมากขึ้นแต่สุขภาพก็กลับย่ำแย่ลง เรามีความรักน้อยลงแต่ทว่ามีความเกลียดที่มากขึ้นเราไปถึงโลกพระจันทร์มาแล้วแต่เรากลับได้พบว่าแค่การข้ามถนนไปทักทายเพื่อนบ้านก็กลับเป็นสิ่งที่ยากเย็น เราพิชิตห้วงอวกาศมาแล้วแต่ทว่าห้วงในหัวใจก็กลับไม่อาจสัมผัสถึงเรามีรายได้ที่สูงขึ้นแต่ทว่าศีลธรรมนั้นก็กลับตกต่ำลง เรามีอาหารที่ดีๆมากขึ้นแต่สุขภาพก็กลับแย่ลง ในทุกวันนี้ทุกบ้านนั้นก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันที่จะหารายได้ได้ถึง2คนแต่ทว่าการหย่าร้างก็กลับเพิ่มมากขึ้น ฉะนั้นแล้วจากนี้ไปก็ขอให้พวกเรา อย่าเก็บของดีๆเอาไว้โดยอ้างว่าเพื่อใช้ในเฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้น ก็เพราะว่าในทุกวันที่เรายังมีชีวิตอยู่นี้ นั่นก็คือโอกาสที่พิเศษที่สุดแล้ว ก็จงได้แสวงหาการอย่างรู้ ลองนั่งตรงระเบียงบ้านเพื่อชื่นชมกับการมีชีวิตอยู่โดยไม่ใส่ใจกับความอยาก ก็ขอให้ได้ใช้เวลาใส่ใจกับคนในครอบครัวมิตรสหายและคนรักให้มากขึ้น กินอาหารให้อร่อยไปเที่ยวในที่ที่อยากไป เพราะชีวิตนี้ ก็คือโซ่ห่วงของนาทีแห่งความสุข ไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ให้รอด เอาคำพูดที่ว่าสักวันหนึ่งออกไปเสียจากพจนานุกรม บอกกับคนที่เรารักทุกคนว่าเรารักพวกเขาเหล่านั้นแค่ไหน อย่าได้ผลัดวันประกันพรุ่งที่จะทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้น ก็เพราะว่าทุกวันทุกชั่วโมงทุกนาที ก็ล้วนแล้วแต่มีความหมาย ก็เพราะว่าเราไม่อาจที่จะรู้ได้เลยว่าในเวลาใดที่มันจะสิ้นสุดลงครับก็ขอท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคยครับในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง 10 ข้อคิดฝึกใจให้สู้ชีวิตเพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้กับตนเอง ข้อที่ 1 มันไม่สำคัญหรอกว่าเราได้เคยทำอะไรผิดพลาดมากี่หนเพราะอย่างน้อยที่สุด เราก็ได้ลองได้ทำอะไรอะไรที่มากกว่าหลายๆคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยก็ขอให้ได้คิดแบบนี้บ่อยๆ ก็จะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับตนเองครับ ข้อที่ 2 ยิ่งเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งเริ่มตระหนักว่า เราไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องมีเพื่อนเยอะขึ้น แค่มีเพื่อนที่ไว้ใจได้สักคนเพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ข้อที่ 3 ความโชคดีของชีวิตไม่ได้หมายถึงการมีเพื่อนเป็นร้อยๆคน แต่ทว่ามันหมายถึงแค่การมีมิตรสหายที่จริงใจสักคน ที่พร้อมจะยืนอยู่เคียงข้างเราในยามที่ตัวเรานั้นโดนคนนับร้อยปฏิเสธต่างหาก เพื่อนที่ดีนั้นก็คือเพื่อนที่คอยจะอยู่ข้างๆเรา คอยที่จะถามสารทุกข์สุขดิบ ช่วยเหลือและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ลองหาเพื่อนดีๆสักคนสองคน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนเยอะ เพื่อนที่ดีแม้มีน้อยก็เพียงพอแล้วครับ ข้อที่ 4 การล้มเลิกนั้นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวเสมอไป ก็เพราะว่าในบางครั้ง มันก็หมายความว่าตัวของเรานี้มีความเข้มแข็งเพียงพอ ที่จะถอยออกจากเส้นทางเก่าได้ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่า หาเส้นทางและหนทางดำเนินชีวิตใหม่ๆ ที่ดีกว่าการยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เราก็จึงควรที่จะสร้างกำลังใจให้กับตนเอง เพื่อเพิ่มความเข้มแข็งและลุกออกจากเส้นทางที่ไม่ใช่ตัวของเราครับ ข้อที่ 5 ถ้าเรามีความปรารถนา มีความตั้งใจจริง ที่จะทำในสิ่งใดจริงๆแล้วก็ เราก็ย่อมมีหนทางที่จะสามารถทำมันได้เสมอ แต่ถ้าไม่แล้วก็เราก็จะพบแต่ข้ออ้างที่จะไม่ทำมันก็เท่านั้น และการที่มีข้ออ้างเยอะแยะนั้น มันก็เป็นนิสัยอย่างหนึ่งของคนขี้แพ้ ก็ขอจงได้เลิกใช้ข้ออ้างและข้อแก้ตัว เพื่อจะมาทำให้เรารู้สึกปลอดภัยได้แล้ว ก็เพราะว่านั่นไม่ใช่หนทางที่ดีนักครับ ข้อที่ 6 หากว่าตัวเราเลือกที่จะไม่เสี่ยงกับอะไรเลย ก็ขอให้เราจงตระหนักไว้ว่า เราก็กำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่มีอยู่รอบตัวเราเช่นกันครับ ก็เพราะถ้าเราปล่อยให้ชีวิตไม่ขยับไปไหนแบบนี้ นั่นแหละครับ ก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกัน ก็ขอให้เราลองนึกภาพในอีก10 ปีข้างหน้า ที่ตัวของเรานั้นก็ยังเป็นไอ้หนุ่มกระจอกคนเดิม ที่ก็ยังยืนอยู่ในพื้นที่ที่ตนคิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว ในขณะที่คนอื่นนั้นก็ได้สู้กับความเสี่ยงจนได้พัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ข้อที่ 7 คนเรานั้นจะเรียนรู้และเติบโตจากความล้มเหลวได้มากกว่าความสำเร็จอยู่เสมอ ก็เพราะหากปราศจากความล้มเหลวแล้ว เราก็จะไม่มีแรงผลักดัน ดังนั้นแล้วก็อาจที่จะสามารถกล่าวได้ว่าความล้มเหลวนั้นก็ให้ประโยชน์กับเราอย่างแน่นอน อีกทั้งเรายังจะได้พบว่าในวันนั้นจะมีใครบ้างที่ยืนเคียงข้างและให้กำลังใจกับเรา ในวันที่เราได้ล้มลงครับ ข้อที่ 8 เมื่อเราเลือกที่จะมองด้านดีในตัวของคนอื่น สุดท้ายแล้วเราก็จะพบด้านดีในตัวของเราเอง ก็คือการมองโลกในแง่ดี มีแต่พลังด้านบวก มีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนชีวิตให้ไปข้างหน้า ก็ขอให้มีทัศนคติที่ดี เป็นคนที่อารมณ์ดี หมั่นยิ้มบ่อยๆ ก็จะมีกำลังใจสามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาไปได้ครับ ข้อที่ 9 มีผู้คนมากมายเหลือเกินที่ใช้ชีวิตอย่างน่าเห็นใจ ก็เพราะว่าสิ่งเดียวที่พวกเขาแสวงหาแข่งแย่งกันต่อสู้แข่งขัน เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีการใดๆก็ดี นั่นก็คือเงินทองนั่นเองครับ ก็จึงได้มีคำกล่าวที่ว่า จงใช้เงินเยี่ยงทาสแต่อย่าเป็นทาสของเงิน ข้อที่ 10 หากว่าเราไม่ชอบอะไรในตัวเอง ก็ขอให้จงเปลี่ยนมันซะ และถ้าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนมันได้ ก็ขอจงได้เปลี่ยนวิธีคิดที่เรามีต่อมัน ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกแล้วล่ะว่า เราจะเปลี่ยนอะไร ระหว่างพัฒนาให้มันดีขึ้น หรือยอมรับในความเป็นไปของมัน ครับ ท่านผู้ฟังครับ เมื่อเราเกิดมาแล้วในชีวิตของเรานี้ สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนก็ล้วนเคยเจอกับอุปสรรคปัญหาที่มีมากมายต่างๆนานา และการที่มีความเชื่อมั่นในเป้าหมาย การได้วางแผนอย่างชาญฉลาด การที่มีแนวคิดในการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน และมีทัศนคติที่เหมาะสมด้วยแล้ว ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ส่งผล ให้เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำให้เป้าหมายของเรานั้นสำเร็จผลได้ครับ ก็ขอฝากเอาไว้ว่า ความล้มเหลวนั้นก็คือโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยสติปัญญาที่มีมากขึ้นครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ